สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่อง Next Speed นะครับผมก็ขอสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับผมปีใหม่ปีนี้ขอให้ทุกคนเนี่ยเงินทองไหลมาเทมาแบบไม่หยุดสายนะขอให้เงินที่หามาได้ง่ายๆไม่ยากนะผมจะได้เอามาแต่งรถบำรุงรถของเรากันนะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไม่อยากให้พลาดนะสำหรับคนที่รักรถแล้วก็คนที่ยังไม่รู้ในเรื่องนี้ด้วยนะครับผมนั่นก็คือการทำความสะอาดกรองของน้ำมันเครื่องนะครับรวมถึงผมด้วยที่เพิ่งจะรู้ถ่ายน้ำมันเองมา 3-4 ครั้งเพิ่งจะรู้ว่ามันมีกรองด้วยนะ ไอ้กรองตัวนี้มันจะกรองพวกเศษเหล็กในเครื่องยนต์นะที่เกิดจากการเสียดสีกันที่มันสีกันนั่นแหละนะครับ เราก็ควรจะทำความสะอาดมันเพื่อให้น้ำมันมันไหลโฟนะครับผมไม่ติดขัดอยู่ในเครื่องยนต์นะครับ ก็ การทำความสะอาดเนี่ยผมคิดว่าสัก 6,000 โลทำครั้งหนึ่งก็ได้นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราไปดูวิธีทำกันแล้วมันอยู่จุดไหนของเครื่องนะทำยังไงบ้างปะเริ่มกันเลย
ครับผมเริ่มแรกนะครับเราก็จะมาทำการถ่ายน้ำมันเครื่องออกก่อนนะก็จะมีคลิปก่อนหน้านี้เนาะที่สอนถ่ายน้ำมันเครื่องไปแล้วนะก็ทำตามแบบเดิมเลยถอดน็อตออกแล้วก็หาภาชนะมาลองรอให้น้ำมันหมด นะครับ รอให้เครื่องเย็นก่อนนะก่อนจะทำเพราะว่า เกิด ทำตอนเครื่องร้อนๆเนี่ยน้ำมันมันมาโดนที่มือเนี่ยมือมันก็จะพองเอาได้นะครับ แล้วก็การทำงานมันก็จะง่ายกว่าโดนจับนู่นจับนี่ได้อะไรเงี้ยไม่งั้นเนี่ยยังมีท่ออะไรเงี้ยไปโดนมาก็เป็นเรื่องเลย
หลังจากที่ผมถ่ายน้ำมันฝั่งนู้นเสร็จแล้วเนาะเราก็จะย้ายมาฝั่งนี้มาฝั่งที่ มีขาตั้ง เดี่ยวนะครับผมก็จะมา ที่ว่าจะมา ทำความสะอาดตัวไส้กรองนะครับ ของน้ำมันเครื่องเนาะมันจะอยู่ตรงนี้ผมใช้ประแจเบอร์17นะครับ อ๋อโอเค ทุกคนมันจะมีสปริงด้วยนะครับผมตอนมันกระเด้ง นี่จะเป็นอย่างนี้ ครั้งแรกของเรานะจ๊ะ ถอดออกมา โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวผมถ่ายดู อ๋อมีนี่ ไม่รู้เป็นเศษอะไร เนี่ยตรงนิ้วชี้ผมอันนี้นะที่ผมกระดิกอยู่เห็นไหมมันจะมีเส้นๆอะไรไม่รู้ ก็มีอยู่เดี๋ยวไปทำความสะอาดกัน การทำความสะอาดเนี่ยจะใช้เป็นน้ำเปล่าล้างแล้วกันแล้วก็แต่ว่าจะทำให้มันแห้งก่อนใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีไอ้นี่เมื่อกี้มันถอดคู่กันมา สปริงนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปล้างน้ำในสปริงก็มีพวกเศษเหล็กนะดูเหมือนจะมีเศษเหล็กอยู่นี่ มันค่อนข้างมืดนะครับเดี๋ยวเราไปล้างกัน ผมว่าจริงๆมันก็ควรจะใช้อะไรนะน้ำมันเบนซินมะที่เราใช้ล้างกันอะ ผมไม่มี
นี่พอล้างแล้วก็หน้าตาเป็นอย่างนี้ สะอาดกลับมาเหมือนใหม่ นะครับ สปริงอย่าลืมใส่สปริงด้วย แล้วก็ตรงไอเนี่ยมันจะมีโอลิง1ตัวนะครับก็เช็คด้วยไม่ขาดไม่ยุ่ยอ่ะ สภาพปกติอ่ะก็โอเค แล้วเดี๋ยวเรารอให้แห้งแล้วใส่กลับหลังจากที่ไอ้นี่ที่เราไปล้างมาเมื่อกี้เนาะแห้งแล้วนะ ให้แห้งสนิทจริงๆนะ เนี่ย ให้แห้งสนิทให้แห้งแห้งเลยนะผมแล้วก็ไอ้ตัวนี้เนี่ยเราก็เอา เดี๋ยวเอาผงทิชชู่มาเช็ดหน่อยเพราะมันจะมีคราบน้ำมันดำๆนะ เช็ดออก ซับก่อน โอเค ประมาณนึง ครับอันนี้มันจะเป็น <laughs> ตอนแรกผมคิดว่าเป็นคราบแต่ไม่ใช่ มันเป็นช่องน่าจะเป็นช่องน้ำมันนะเนี่ยนิ้วมันลงไปได้ แล้วผมคิดว่ามันเป็นไอ้นี่เหรอวะ มันเป็นคราบน้ำมันนะ เราทำความสะอาดรอบๆช่องนี้หน่อยนะโอเค ทีนี้มาตอนประกอบคืนครับ อิช ไม่สูง โอเค ตอนประกอบคืนนะครับผม ก็จะมีตัวนี้ใช่ไหมน็อตขันแล้วก็สปริงให้เอาด้านที่เป็น มันจะมีตรงเนี้ยมันจะมีใหญ่กับตรงเล็กใช่ไหมเอาวงเล็กๆอะเสียบเข้าไปในนี้นะครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้ นะ จากนั้นก็กอง นะครับตะแกรง สวมเข้าไปในนี้นะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไป อย่าลืมนะครับให้มันแห้งๆก่อนนะ โอเค แน่นแล้วนี่ใส่กลับเข้าไปครับ นี่ใช้เบอร์8มาแล้วเดี๋ยวเรามาเติมน้ำมันเครื่องกันครับ ดำน่ากลัวมาก ก่อนเติมครับใส่ น็อตกลับเข้าไปก่อน อย่าลืมเช็คแหวนด้วยนะครับมันจะมีแหวนด้วย นี่นะ แหวน เดี๋ยว น่าจะต้องมีสักครั้งหนึ่งมั้ง ไม่รู้มันแบบว่ามันจำเป็นต้องทำแบบรถใหญ่ไหม เวลารถใหญ่มันถ่ายน้ำมันเครื่องอ่ะมันจะมีการแฟลชชิ่งก็คือเหมือนกับ เป็น น้ำมันที่เติมเข้าไปแล้วก็ล้าง ในเครื่องครับก่อนเติมน้ำมันใหม่เข้าไปนะเครื่องจะได้แบบสะอาด 100% อะไรเงี้ย นี่ผมจะใช้ตัวนี้เติมนะครับเป็น ตัวกึ่งสังเคราะห์ตัวถูกของ Honda นะครับ เพราะว่าเดี๋ยว ถ่ายนี้เสร็จเนี่ยเดี๋ยววิ่งไปสักแป๊บหนึ่งนะครับผมก็ต้องเอารถเข้าไปเช็คแหละแล้วก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเขาจะถ่ายให้เราอีกไหมนะ ก็เลยเปลี่ยนตัวธรรมดาถูกๆไปก่อนนะครับ ก็เสร็จนะครับแล้วก็ ปิดฝา ของนี้กลับเข้าไป ครับ โอเค ถ้าอยากให้แน่นหน่อยก็เอาครีมย้ำไปทีหนึ่งนะครับ นี่ผม ถ่ายตั้งหลายครั้งเดี๋ยวจะลองเนี่ยน้ำมันเครื่องเก่าใช่ปะเดี๋ยวลองเทกับใส่ขวดดูจะดูว่าน้ำมันเครื่องเราเนี่ยมันหายไปหรือเปล่านะ นี่ครับผมก็หลังจากเท หมดแล้วนะ เต็มขวดพอดี แต่ว่าขวดของไอตัว อันเนี้ย ของ Honda เนี่ย มัน 0.7 นะ แต่ก่อนหน้านี้ผมเติมโมตุลไป 0.8 นะ ก็หายไป 0.1 นะครับ ก็ประมาณ100 ml ประมาณหายไป 100 ml นะครับผม ก็ไม่รู้เป็นปกติหรือเปล่า เดี๋ยวนี้จะต้องไปถามช่างดูนะครับ หลังจากเดี๋ยวจะเอาไปเข้าศูนย์ นะ ก็สำหรับใครที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ ก็อย่าลืมทำความสะอาดตัว ตะแกรงกรองน้ำมันเครื่องกันด้วยนะ ไอ้ฝั่งนี้ที่ทำไปให้ดูเมื่อกี้เนาะ ตรงนี้นะครับ ก็อย่าลืมกันด้วยนะ เครื่องเรามันจะได้ใหม่สะอาดอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็น้ำมันมันจะได้ไหลโฟนะครับ ไม่มีอะไรไปติด ไม่มีอะไรไปอุดตันนะครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับ